สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ เจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP วันที่ 11 สิงหาคม 2568 นะครับ แนวทางของเรานะครับลาวสตาร์ผมให้ 8 กับ 4 นะครับ ผลที่ออก 605 กับ 43 เนาะ ของเราในตัวเจาะไม่มานะครับ ใครรูดที่ 4 เข้าไปที่ 43 นะครับ มาสายรูด ลาวสตาร์ VIP ให้ 1 กับ 7 ผลที่ออก 0 6 1 กับ 38 เนาะ ก็ 7 ไม่มาใครเอา 1 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 1661 นะครับ ก็มาสายรูดกับสายเจาะนะครับพี่ๆ มาสายรูดกับสายเจาะ ส่วนแนวทางนะครับในวันที่ 11 นะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ขอให้ ทุกท่านโชคดีนะครับ กับแนวทางที่แอดวางให้นะครับ ลาวสตาร์นะครับ ผมให้ไปที่เลข 0 กับเลข 4 รูดที่ 0 นะครับ 03 06 08 นะครับ 45 46 48 นะครับผม 3 ตัวให้ไปที่ 403 นะครับ 03 06 48 นะครับ ส่วนในรอบ VIP ผมให้ไปที่เลข 0 กับเลข 6 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 6 60 63 68 01 03 08 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 0 6 3 นะครับผม จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะหรือว่าสายวิ่งรูดนะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางในวันนี้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ